โดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตค่ะได้ออกประกาศเตือนชาวประมงให้ระมัดระวังการเดินเรือในช่วงวันที่ 11-14 พฤษภาคมนี้ค่ะ จากประกาศสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตฉบับที่ 12/2566 เรื่องให้ระมัดระวังการเดินเรือเนื่องด้วยของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศว่าในช่วง 8-14 พฤษภาคมนี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนคาดว่าจะเคลื่อนผ่านอ่าวเบงกอลตอนกลางและทะเลอันดามันตอนบนหลังจากนั้นค่ะจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเมียนมาส่งผลทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ในช่วงวันที่ 11-14 พฤษภาคม 2566 ประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันค่ะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ
ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่ฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าว ทั้งนี้ขอให้นายเรือและผู้ควบคุมเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือห่างฝั่ง และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตที่มีขนาดความยาวเรือน้อยกว่า 13 เมตร ห้ามออกจากฝั่งไปยังทะเลเปิดในช่วงวันที่ 11-14 พฤษภาคมนี้ครับ
นอกจากนี้ค่ะให้ผู้ควบคุมเรือทุกลำตรวจสอบความพร้อมของตัวเรือเครื่องยนต์เรือพร้อมจัดเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ความปลอดภัยประจำเรืออุปกรณ์ช่วยชีวิตเสื้อชูชีพอุปกรณ์ดับเพลิงต่างๆและเครื่องมือสื่อสารให้พร้อมใช้งานและประเมินสภาพอากาศในเส้นทางเดินเรือด้วยค่ะรวมทั้งให้ติดตามข่าวประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาและทางราชการที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดค่ะ